มารู้จักนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังของรอยสักที่หัวนะครับของดราเค่นกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วใครกันแน่นะครับเป็นคนออกแบบรอยสักนี้ และก็มีคนนะครับที่สักรอยสักนี้ที่หัวเหมือนกับดราเค่นด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นความลับนะครับที่ดราเค่นกับคนคนนั้นเนี่ยพยายามนะครับที่จะไม่บอกใคร สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลาย หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับผู้นำนะครับของโตเกียวมันจิไคนะครับอย่างไมกี้ไป แต่วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเกี่ยวกับเบอร์2นะครับหรือว่ารองหัวหน้านะครับของโตเกียวมันจิไคนะครับอย่างดราเค่นนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นับได้ว่าเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์สุดๆเลย แล้วก็จดจำได้ง่ายนะครับเนื่องจากว่านะครับเป็นคนที่สักนะครับอยู่ที่หัวของตนเองเป็นรูปมังกร แต่รู้หรือไม่แหละครับว่าที่มานะครับของรอยสักนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับมากกว่าที่คุณได้เห็นในอนิเมะนะครับของการ์ตูนเรื่องนี้เสียอีก เพราะว่านะครับต้นแบบนะครับของรอยสักนี้เนี่ยมันไม่ใช่ดราเค่นนะครับเป็นคนที่คิดขึ้นมา แต่ว่ามันมีคนคนหนึ่งนะครับคิดไอ้นี้มา และก็รอยสักนี้นะครับไม่ได้มีเพียงแค่ดราเค่นเท่านั้นที่สัก มันยังมีอีกคนหนึ่งนะครับที่สักด้วยนะครับจึงเกิดเป็นชื่อเรียกนะครับของสองคนนี้นะครับว่า Dragon Twin หรือว่ามังกรคู่นะครับแห่งโตเกียวมันจิไคนะครับเรื่องราวตรงนี้มันน่าสนใจมากๆเลย แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะไปรู้เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับที่มาที่ไปของรอยสักนี้แบบที่แท้จริงนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage แล้วก็ในแอป Bilibili ของผมสำหรับดราเค่นนั้นนะครับชื่อจริงๆของเขาเลยเนี่ยก็คือริวกูจินเคนนะครับหรือว่าเพื่อนบางคนก็จะเรียกว่าเคนจิน แต่โอเคนะครับฉายาดราเค่นของเขาเลยเนี่ยมันก็มานะครับจากรอยสักมังกรที่หัวของเขา โดยเขานั้นนะครับเป็นเด็กคนหนึ่งเลยเนี่ยที่กำพร้านะครับไม่มีพ่อไม่มีแม่แต่อาศัยอยู่นะครับอยู่ feel ประมาณแบบอาบอบนวดประมาณนั้นนั่นแหละครับก็คือแบบว่าอยู่อย่างแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่เขาก็มีความสุขดีนะครับกับสถานที่ที่เขาอยู่ด้วยวัยเด็กของเขานั้นนะครับเป็นคนที่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับตัวใหญ่ปกติจึงสามารถชนะเด็กด้วยกันได้ อย่างตอนอยู่ประถมต้นอย่างนี้ก็สามารถชนะเด็กประถมได้หมดแล้ว ซึ่งในอนิเมะนะครับมันจะมีเรื่องราวนะครับที่ทางด้านของดราเค่นนั้นนะครับไปสักนะครับที่หัวของตนเอง เป็นรูปมังกรนะครับซึ่งเราก็จะเห็นเลยนะครับแบบว่าโดดเด่นเหลือเกินนะพี่แกก็คือตัดเกลียนนะครับรอบหัวเลยนะไว้ผมไว้ข้างบนนะครับแล้วก็จะได้โชว์นะครับรอยสักมังกรของตนเอง แต่นะครับมันมีที่มาที่ไปนะครับของรอยสักนี้นะครับว่าทำไมกันนะครับถึงเป็นรูปนี้และรูปนี้นั้นนะครับใครเนี่ยเป็นต้นแบบของการคิดรูปนี้ขึ้นมา ต้องย้อนกลับไปก่อนเลยนะครับในช่วงวัยเด็กนั้นนะครับของดราเคนนะครับซึ่งในตอนนั้นเลยเนี่ยกลุ่มนะครับโตเกียวมาจิไคนั้นยังไม่ได้มีการก่อตั้งเลย โดยในตอนนั้นนะครับมีเด็กคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ามิซึยะนะครับซึ่งต่อมาเลยเนี่ยก็จะเป็นหัวหน้านะครับของโตเกียวมาจิไคหน่วยที่ 2 โดยตอนนั้นมิซึยะนั้นนะครับหนีออกจากบ้านมานะครับแล้วกำลังแบบระบายอารมณ์ของตนเองอยู่นะครับก็คือพ่นสีตรงกำแพงนะครับเป็นรูปมังกรนะครับก็จริงๆมิซึยะเลยเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่ feel แบบดีไซเนอร์นะครับมีความฝันอยากเป็นดีไซเนอร์เก่งๆอะไรอย่างนี้ เขาจึงมีฝีมือทางด้านศิลปะที่มันแบบมากเลยนะครับแล้วก็พี่แกกำลังพ่นนะครับรูปมังกรนะครับอยู่ตรงกำแพงนะครับและทีนี้เนี่ยดราเค่นนะครับเดินมาเห็นพอดีก็ feel แบบก็คงจะถูกใจนะครับไอ้รูปนี้นะครับและสนใจนะครับในตัวของมิสยานะครับก็เลยแบ่งอาหารของตัวเองให้มิสยากินนะครับโดยตอนแรกเนี่ยกะจะแบ่งแบบประมาณแบบให้กินสักคำหนึ่งเป็นมารยาทแต่มิสยาเรานะครับก็คือหนีออกจากบ้านมาไงก็คือหิวโซเลยนะครับพี่แกกินจนหมดเลยจนทำให้ดราเค่นก็บอกโอ้โหกินอะไรขนาดนี้เนี่ยให้กินแค่คำเดียวนะครับก็เลยแบบว่าถ้าอย่างนั้นเลยเนี่ยค่าตอบแทนของอาหารที่กินไปให้หมดเนี่ยก็คือขอแลกละกันกับรูปมังกรนะครับที่อยู่ตรงฝาผนังนี้นะครับ feel แบบรูปมังกรเนี่ยขอซื้อด้วยข้าวนี้ละกันนะครับซึ่งมิสยะเนี่ยก็โอเคไหนๆก็กินไปแล้วนะครับก็คือขายรูปมังกรนี้ไปและทีนี้นะครับดราเค่นก็เห็นว่าน่าสงสารนะครับก็เลยแบบว่าพาไปที่บ้านของตนเองนะครับซึ่งก็ไปเห็นนะในบ้านเนี่ยก็จะมีแบบว่าพวกสาวขายบริการอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พาไปเล่นไพ่กันนะครับซึ่งมิสยะนะครับก็แบบว่าหนีออกจากบ้านมาอยู่แล้วนะครับก็เห็นแล้วชอบใจนะครับโอเคไหนๆเนี่ยมาแบบนี้แล้วก็ชอบนะครับขออยู่ด้วยละกันอยากจะอยู่ที่นี่แต่ว่านะครับหญิงบริการที่นั่นก็แบบถีบหน้าไปทีนึงบอกว่าอย่ามาอยู่ที่นี่เลยไม่มีใครเนี่ยอยากอยู่ที่นี่หรอกนะครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับดราเค่นนะครับก็เลยเตือนสติมิสยานะครับโดยบอกแหละครับว่าเนี่ยมิสยาแม่นายทำกับข้าวอร่อยหรือเปล่ามิสยาก็บอกแล้วว่าก็ไม่อร่อยนะห่วยแตกอะไรประมาณอย่างนี้แต่ดราเค่นก็บอกว่าก็ยังดีฉันเนี่ยก็อยากจะมีแม่เนี่ยที่ทำอาหารห่วยแตกให้ฉันกินเหมือนกันเพราะว่าฉันไม่มีแม่นะครับมิสยาเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็คือเข้าใจแล้วแหละครับว่าตัวเองยังดีที่มีแม่ก็เลยกลับไปอยู่กับแม่ดีกว่านะครับก็คือเป็นการกลับไปและหลังจากนั้นไม่นานนะครับหากใครติดตามอนิเมะก็จะเห็นว่านะครับดราเค่นเราก็ไปสักนะครับที่หัวมาเลยนะครับเป็นรูปมังกรแต่สิ่งที่ทำให้ดราเค่นตกใจสุดๆเลยนะครับเมื่อมิสยานั้นกลับมาหาตนเองนะครับมิสยานั้นก็สักเป็นรูปมังกรด้วยเช่นกันที่หัวเล่นเอาดราเค่นเนี่ยกุมขมับเลยแหละครับเอ็งมาสักอะไรเนี่ยรูปเดียวกับฉันที่หัวเนี่ยแล้วก็ดราเค่นก็บอกเลยแหละครับว่าแกเนี่ยห้ามตัดผมทรงนี้เลยนะไปไว้ผมยาวซามิสยะเพราะรูปนั้นน่ะฉันซื้อไปแล้วนะครับมันก็เลยเป็นที่มานะครับของ Dragon Twin นะครับหรือว่ามังกรคู่กันนะครับระหว่างดราเค่นกับมิสยะนะครับแต่ว่าคนหลายคนในเรื่องเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่ามิสยะนั้นก็มีรูปรอยสักมังกรด้วยเช่นกันที่หัวเนื่องจากว่าพี่แกต้องไว้ผมยาวนะครับในการปิดรอยสักนั้นไว้เรียกได้ว่าสงสารมิสยะเลยนะอุตส่าห์ไปสักที่หัวนะครับเจ็บมาตั้งทีแล้วแต่เหมือนเป็นการสักฟรีไปนะครับเป็นเพราะว่านะครับดันไปขายรูปนี้นะครับให้กับดราเคนด้วยการแลกข้าวนะครับเพียงแค่กล่องเดียวเท่านั้นแต่ก็เป็นความสุขเล็กๆนะกันระหว่าง2คนนี้เพราะทั้งสองคนนี้รู้กันอยู่แหละครับเราสองคนนี้เนี่ยเหมือนกันเราเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าแก๊งเดียวกันแล้วอ่ะเป็นมังกรคู่ feel ประมาณนั้นเลยเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวนะครับของรอยสักของดราเคนนะครับและเดี๋ยววันหลังนะครับผมจะทำเรื่องราวนะครับของนางเอกของเรื่องนะครับอย่างฮินาตะนะครับว่าทำไมการพระเอกเนี่ยไปเปลี่ยนอดีตแล้วเปลี่ยนอดีตอีกนะครับอนาคตจึงไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยมันมีเรื่องราวที่เฉลยไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวตรงนี้ก็เดี๋ยวจะทำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้ทุกท่านได้รับชมกันและใครนั้นนะครับอยากจะรับชมเรื่องราวอะไรนะครับเกี่ยวกับโตเกียวรีเวนเจอร์นั้นนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็จะพยายามนะครับหาข้อมูลอะไรต่างๆนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับหรืออยากจะทำเรื่องราวความลับนะครับของตัวละครตัวไหนในเรื่องก็สามารถมารับชมได้เลยเนาะก็ก่อนหน้านี้ทำของไมกี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะทำเพลงของเรื่องนะครับหรือว่าของดาเคนก็ได้นะครับให้ทุกคนได้รับชม ก็เตรียมนะครับในการที่จะรอรับชมได้เลย และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage แล้วก็ในแอป Bilibili ของผมสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยอย่าง YouTube เนี่ยให้กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนคุณไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาผมลงคลิปอะไรแบบนี้คุณก็จะไม่เห็นคลิปแบบนี้เลย ก็จะพลาดความสนุกความมันไปนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับกด Subscribe มานะครับเป็นหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับจะได้ทำคลิปสนุกคลิปมันๆแบบนี้ทุกท่านได้รับชมปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าช่วงโควิดนะครับก็เลยพยายามจะทำให้ทุกท่านได้รับชมเนี่ยวันหนึ่ง2คลิปเลยจะได้แบบว่าไม่เครียดกันเนาะช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับก็สามารถรับชมได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ